ครับสวัสดีทุกท่านครับพบกับผม crazykornoni นะฮะเราอยู่กับเกมมือถือญี่ปุ่นใช่ไหมใช่แหละนะครับผม ดีดีไลท์ ดีไลท์ดีไลท์เอออะไรประมาณนี้ <laughs> นะครับผมก็อ่าเป็นเกมแนว SRPG อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งซึ่งตอนแรกนะครับผมก็จะมีเหมือนจะมีให้เราเลือกอาชีพก่อนนะแต่ไม่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับก็ไปดูระบบการเล่นเกมอะไรยังไงกันเลยแล้วกันนะครับผม นี่มาแล้วนะครับภาพก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยที่สวยงามเลยล่ะนะครับผมภาษาญี่ปุ่นนะครับโอเคครับผมนี่ก็น่าคงเป็นแนวเรื่องนะฮะยังไม่ได้มีแบบว่าสกงสคริปต์อะไรเป็นเรื่องเปิดเกมเปิดเปิดตัวเกมอะไรประมาณนี้ <coughs> มาเจอตัวแล้วเนี่ยระเบิดพลังเลยเดียวเชียวนะครับนี่ครับผมก็เป็นคล้ายๆแบบว่าแนวเป็นโมทั่วไปครับแนวตรง auto ให้มีปรับกล้องนะฮะอะไรอย่างนี้นะครับก็อันดับแรกก็คือเขาจะสอนเรื่องการเล่นนะครับผมมันก็จะเป็นโจมตีปกตินั่นแหละนะครับแล้วก็ skill นะครับเราใช้ skill อะไรโชว์ skill ดิใช่ไหมมือฟันให้เองล่ะเอามันเหมือน auto ฟันให้ใช่ไหมแล้วเราก็มีหน้าที่กด skill อะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนห้าร้อยหกร้อยตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่าคืออะไรนะครับเดี๋ยวลองดูอาจจะเป็นหลอดล่างๆแล้วใช่ไหมหลอด เอ็ม พี เนี่ยน่าจะใช่นะผมว่าเออนะครับเออใช่ใช่ใช่ด้วยน่าจะใช่แหละแป๊บหนึ่งสามร้อยอ่าใช่ใช่ครับเนี่ยฮะเป็นหลอดมานาแล้วกัน <laughs> ง่ายๆโอเคตีไปตีตีชับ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 เนี่ยครับก็ภาพสวยใช้ได้ครับผมมีอ่าเขาส่งก็ซีน skill อ่าตายกันหมดเรียบร้อยที่ตัวเราใช่ไหมเนี่ยพาพวกหัวเนี่ย <coughs> เฮ้ยไม่ม้อยหมดวะตามท้องเรื่องครับน่าจะม้อยหมดอืมอืมดาบเนื้อเธอกันนั้นโอเคครับผมประมาณนี้เดี๋ยวเราดูกันอีกทีหนึ่งครับอ่ะข้ามไปเลยแล้วกันครับมีเนื้อเรื่องถ้าใครสนใจเนี่ยก็อ่านได้ใครอ่านไม่ออกก็ skip ไปนะครับอ่ามาแล้วก็คือตอนแรกจะให้เราเลือกไอ้นี่ก่อนเลือกอ่าอาชีพก่อนมีสามอาชีพผมจำจำก็ได้ละมี knight มีคล้ายๆพระนะเพราะมันถือกระบองครับแล้วก็น่าจะเป็นนักเวทนะครับส่วนนี้เราก็เลือกรบมานะครับดาบโล่นะครับตามท้องเรื่องอ่ะระบบแต่งตัวครับผมอู้เนี่ยครับก็มีในเรื่องของการแต่งตัวอ่าอันนี้ทรงผมใช่ไหมนะครับก็เออค่อนข้างเยอะดีนะแต่สีมันเลือกไม่ได้นะบังคับตามทรงมาแล้วใช่ปะใช่ เนี่ยเนี่ยแบบทรงนี้อ๋อมันจะมีทรงนี้ก็มีสีเท่านี้ เออนะครับ ประมาณนี้ อันต่อมาอันนี้เป็นสีผิว โอเคเราจะดำมืดอะไรก็ได้ นะครับ แล้วก็อันนี้อะไรวะ
任せて。
เสียงเหรอ
やってやろうじゃない。
อ๋อ เลือกเสียงเว้ยเฮ้ย
いきますよ。
นะก็ แล้วแต่ชอบ
誰から相手になってほしい？
แล้วแต่ชอบกันเลย
仕方ありませんわね。さて、始めましょうか。誰から相手になってほしい？
นี่แล้วกัน <laughs> เสร็จแล้วก็อะไรเอ่ย อ่ะ ชื่อครับผม ชื่อกันนิดนึง อ่าไม่ได้ด้วย ญี่ปุ่นนี่จะตั้ง ชื่อได้น้อยเหลือเกินนะครับ ไป เรียบร้อยครับแต่งจะแต่งตั้งแต่งตัวอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อโอเคยังดีนะมีเปลี่ยนอาวุธอาวุธให้ โอ้ขวานว่ะ อ๋อค้อนขวาน น่าจะต้องเลือกแล้วแหละนะครับว่าจะใช้ดาบอะไร นี่เป็นดาบนี่เป็น คล้ายๆแลมหมอนี่แล้วกันนับอันแรกไป โอเคครับผมเราเป็นดาบโล่นะสายแข็งๆนิดหน่อย นะจ๊ะ นี่มีเปลี่ยนชุดด้วยเมื่อกี้เห็นเขาว่าเห็นเห็นเขาบอก นะครับอ่ะมาละก็เนื้อเรื่องครับผม auto ไปก็ได้นะครับหรือว่า ถ้าใครไม่ได้สนใจเนื้อเรื่องมากก็ กด skip ไปได้เลยนะครับ <laughs> หมาหรือแมวเนี่ย นะโอเคเราข้ามเนื้อเรื่องมาเลยดีกว่าสาย skip นะเพราะว่าอ่านไม่อ่านไม่ออกอยู่แล้วเนื้อเรื่องใช่ไหม นะครับผมอ่าเขาจะสอนในเรื่องของนี่อะไรเอ่ยน่าจะเป็นการอ่าไปต่อสู้แหละ นะครับผม โอเค นะเข้าไปต่อสู้จริงด้วย <coughs> มาดูกันอีกทีครับระบบการต่อสู้แบบคร่าวๆง่ายๆกด auto เลยได้ไหมอ่ามีทั้ง auto แล้วก็มี semi แล้วก็มี full auto นะครับ โอเคด้านหลังจะเป็น เอ ไอ ครับผมเราจะบังคับแค่ตัวเดียวจริงๆด้วยนะครับ โอเคส่วนด้านล่าง ด้านล่างจะมีหลอดยาอะไรให้เฮ้ยภาพสวยนะแบบเดิน เสร็จ wave แล้วก็วิ่งไปเหมือนแบบเออเท่อะเออนะครับผมอ่ะลองเล่นให้ดูคร่าวๆ skill เฮ้ย เรากดค้างได้เลยใช่ไหม เราต้องกดแบบย้ำๆเหรอ อ๋อต้องกดย้ำๆมา <laughs> โอเคครับผมอะไรประมาณนี้นะครับระบบการเล่นก็ ไม่ <coughs> ได้มีอะไรซับซ้อนมากเท่าไหร่ นะครับ skip ไป เป็นเสื้อใช่ไหมใช่แหละ ในเรื่องไม่สน <laughs> อ่านไม่ออกนั่นเอง นะครับ อ่าอันที่สองอันนี้เหมือนจะให้เล่นไปเรื่อยๆนะครับผม มีสอนอะไรวะ อ๋อสามารถสามารถ <coughs> คลิกได้ใช่ไหม โอเค คลิกเลือกได้ นะครับว่าจะให้โจมตีอะไรเป็นมิไปดีกว่าครับขี้เกียจกด นะครับแล้วเรากดใช้ skill เองก็ได้นะครับ <coughs> มันขี้เกียจมันกดค้างไม่ได้ไง เออนะครับมีปรับมุมกล้องได้ด้วยแบบนี้สัก สี่ห้ามุมได้นะ ก็โอเคนะภาพสวยเลยบอกได้เลยว่าภาพสวยนะผมแนะนำ เป็นอังกฤษก็จะดีนิดหนึ่งแต่ถ้าใครไม่ ไม่นี่ก็เดี๋ยว มีให้โหลดแหละด้านล่าง อ่ะถ้าเป็นระบบบอสมุมบอสพี่แกไม่ให้กดเปลี่ยนกล้องนะครับ เอ ไอ ทำได้ไหมเรา กดคลิกได้อย่างเดียว <coughs> โอเคครับผมเรียบร้อย นะครับก็ประมาณนี้ครับผม ไม่ได้มีอะไรยากมากมายนะระบบการเล่น ต่อมาครับผมระบบเขาสอนอะไรวะ ค่าพลังเหมือนเดิมไม่มีอะไร ครับต่อมานี่อะไรเอ่ยของขวัญเหรอสอนรับของขวัญด้วยเหรอ ไม่ต้องสอนก็ได้มั้ง โอเคมีสอนรับของขวัญด้วยอ่ะโอเคมีสอนรับไอเทมด้วย นะครับก็ดีครับผมสำหรับเกมสำหรับคนที่ไม่ไม่เป็นเกมอะไรเลยนะ ประมาณนี้นะครับก็ สอนรับในเรื่องของรางวัลนะ เกมไม่มีอะไรมากนะครับผม ต่อมามีอะไรอีกนะครับผมอันนี้เป็น นะเป็นการอันนี้แหละ ตัวละครแล้วนะครับผมเป็นการจัดจบระบบตัวละคร อ๋อนี่คือ auto ครับผม auto ใส่ item นะครับอันนี้อื่นเดี๋ยวว่ากันนะพี่เกสอน auto อย่างเดียว <laughs> ต่อมาเมื่อกี้รูปดาบกดตรงนี้นะเราจะมีรูปดาบเป็น skill ครับผม ในการ up skill นะครับก็ เหมือนต้องใช้ใช้อะไรปะวะ ต้องใช้อะไรสักอย่างแล้วก็แยกสายด้วยเออนะครับผมประมาณนี้ อ๋อมี skill มาให้ แล้วก็เรา ก็กดใส่ได้แค่นี้ห้าช่อง เอ้ย ใช่ปะห้าช่องเท่านั้น โอเค ก็ไป up skill ได้ตามใจชอบตามเลเวลแหละนะครับ ไม่ได้มีอะไร นะครับผม ต่อมาครับผม อันนี้อะไรวะ น่าจะเป็นการอัปเกรดอาวุธนะครับดูจากภาพ <laughs> อ่ะโอเค ดงดาบพวกนี้นะครับ ใช่แหละ อัปเกรดอาวุธแน่นอนนะครับ กดเข้ามาครับผมนี่มีแต่รูปอาวุธใช่ไหมแล้วคลิกอาวุธไปทีนึงเริ่มแบบนี้ ในการอัปเกรดครับผมคาดว่าน่าจะใช้ออกพวกเศษอ่ะ โอเค ใช้พวกเศษนะครับในการ up level ของอาวุธตาม ตาม step ของเกมแบบ ญี่ปุ่นนะจะอาวุธจะมีเลเวลอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ประมาณนั้น <coughs> โอเคครับผม ก็นี่ครับการ อัปเกรดเลเวล นะครับ แล้วก็อันนี้นะ up level อันนี้คือ ตีบวกปะ น่าจะใช่ครับเดี๋ยวหนึ่งถึงสาม นะครับหนึ่งถึงสามยังมีความปลอดภัยอยู่นี่มั่วครับผม <laughs> เนี่ยมันบวกหนึ่งถึงบวกสามนะครับ หรือว่าอันนี้หนึ่งถึงสามนี้สี่ถึงหกวะเออนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันกดให้ดูดูได้ไหม รูปรูปอ่านมาให้ดูนะว่าช่างมัน เดี๋ยวมาลองดูกันเองนะครับครับผมว่าน่าจะใช่แหละ ถ้ามาทรงนี้ นะฮะ <coughs> เอามาอันนี้อะไรวะ เป็นสมุดภาพนะเมื่อกี้ ไม่เข้าใจเหมือนกันครับแป๊บนึง <laughs> โอเค อ่ะไปดูด่านต่อนั่นเองครับ ก็เปลี่ยนอาวุธจนได้นะครับผม เนื่องจาก มี เอส อาร์ ขวานนะครับผม แอคจังเลยมึง เอาเหมือนเล่นต่อนะครับผม โอเค ตรงนี้เดี๋ยวผมตัดภาพเลยแล้วกันนะครับผม แล้วเดี๋ยวมาดูระบบอื่นๆกันต่อนะครับ เอาแล้วครับผมเราหลุดมาจากระบบการสอนของ เกมกันแล้วครับ นี่กันในเมืองครับผม ใช่ไหมใช่แหละนะครับ ก็วิ่งได้นะครับ แต่ว่ามันยังแบบหมุนหมุนกล้องอะไรไม่ค่อยได้ นะครับอ่ะเรามาดูระบบต่างๆกันภายในเกมดีกว่าครับผม จากหน้า จอตัวเกมนะครับ ก็จะมี อ่า อี เอ็กซ์ พี นะครับด้านล่างของเรานะครับผม แล้วก็อันนี้คืออะไรวะ น่าจะเป็นพวกอีเวนต์ต่างๆ ใช่ไหม <coughs> นะครับ ก็ คงเป็นอีเวนต์แหละนะครับ รับของรางวัลนู่นนั่นนี่นะครับ ไม่น่าจะมีอะไรมากมาย เรามาเล่นกันเองแล้วกันนะครับ แล้วก็ เฮ้ยอะไรอ่ะ ชิ โอเคครับ ไม่มีอะไรโฆษณาแอปนิดหนึ่งนะครับ ต่อมาครับผม อ่ะ ด้านบนตัวละครเราเลยกันกดได้ไหม กดไม่ได้วะ โอเคครับผม ด้านนี้เป็นค่าพลังของตัวละครนะ แล้วก็เลเวลนะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับที่มี แล้วก็ อ่ะ ระบบนี้ระบบเพื่อนนะผม search หาเพื่อนนะครับ ก็ น่าจะเป็น ไอ ดี นะ หรือว่า ชื่อนะครับต่างๆ เอ้า add ได้เลยเหรอ อ๋อไม่ใช่เนี่ยนี่มันระบบปาร์ตี้ อ๋อใช่ไหมเผื่อเข้าไปสิ ใช่ป่ะ ระบบปาร์ตี้ครับผม โอ้สี่แสนห้าแสน เอาพัน อ่ะโอเคระบบปาร์ตี้ อันนี้เพิ่มเพื่อนอ่าใช่ไหม นะครับ โอเคมาลองดูนี่แล้วกันอ่านไม่ออกเว้ย <laughs> อ่าต่อมาอันนี้เป็น อะไรดี เป็นอีเวนต์นะครับผมก็เหมือนแบบพวกลงดันหาของหาของ ต่างๆอะไรพวกนี้ ใช่ไหม กดเข้าไปก่อน เออเป็นอีเวนต์เนี่ยนะครับหาของแล้วก็หรือจะ co-op ก็ได้ นะครับเออมันน่าจะเป็นการ co-op ว่ะพวกอีเวนต์อะไรพวกนี้ นะครับก็มีหลากหลายอีเวนต์นะครับผมหนึ่งอีเวนต์ก็มี สามที่ด่านนะครับแล้วก็มีหลายอีเวนต์ด้วยนี่เพียบเลยไง อือซ่าครับผมมีให้เล่นเยอะแยะมากมายนะครับก็มาลองเล่นกันดูนะครับส่วนตรงกลางตรงนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้อันนี้คือเนื้อเรื่อง นะครับก็จะมีทั้ง เนื้อเรื่องที่แค่ อ่าน อ่านเรื่องเฉยๆนะถ้าใครชื่นชอบนี่แนะนำก็นั่งอ่านเลยก็ได้ นะครับผม โอเค ระบบการเล่นก็จะไม่มีอะไรมากมายนะครับถ้าใครคิดไม่ออกก็จิ้มตรงนี้ครับมันเป็น quest นะครับนะกดจิ้มไปปุ๊บมันก็จะไปด่านต่อไปให้ส่วนนี้ก็เป็นพวก กดแล้วก็ไปรับของรางวัลอ่า ไปรับของรางวัลใช่ ประมาณนี้ครับอ่ะด้านบนดูด้านบนกันบ้าง นี่อันนี้คือกับหน้านี้กับหน้า home ใช่ไหมอันนี้คืออะไร โอเคระบบการแต่งตัวของเกมนี้นะผมก็ อันนี้ auto ครับผมที่ไม่ออกใส่ของดีมาให้เรานะครับแล้วก็อันนี้ กดคลิกสิ ปึ๊บ เอ๊ะทำไมให้เราใส่ใหม่ อ๋อนี่เคลียร์เหรอนี่ยังไง มันคืออะไรไม่เข้าใจ อ๋อเป็นแค่ costume ใช่ไหม เออครับใช่ครับคล้ายๆ costume แล้วอย่างนั้น เหมือน เหมือนถ้ามีอยากใช้ costume กระจอกอะไรเงี้ย เออก็คือก็ก็คลิกเอา เออก็ดีเหมือนกัน อันนี้คืออะไร อันนี้คือปุ่มถอดหมดโอ้โหเป็นไง อันนี้ชั้นในมาหมดนะครับผม อ่าอันนี้คือระบบ อะไรอ่ะ เพิ่ม เอช พี เองเหรอ น่าจะเป็นแบบว่า auto นะระบบ auto ระบบการต่อสู้นะครับส่วนที่เป็น skill ครับผมก็จัดเรียง skill ตอนนี้มีแค่นี้ skill เดี๋ยวเราไปดู skill กันอีกทีนึง นะครับ อ่ะใส่ของก่อนนี่ใส่ของ เออให้มันดูดีหน่อยไม่โป๊ไม่โป๊นะ นี่ก็จะเป็นอาวุธนู่นนั่นนี่ item นะครับผมคลิกครับผมสามารถอัปเกรดได้ไหม มันต้องได้สิ ได้สิเพราะตอนแรกมันได้นะครับเดี๋ยวไปดูระบบการอัปเกรด อ่าต่อมาครับ อันนี้เป็นกิลนะไม่มีอะไร อ่ะร้านค้านั่นเองนะครับสายเติมตรงเติมตังก็ จัดไปนะครับผมอันนี้แบบไม่ได้เติมแล้วนะครับมาดูกันเองนะฮะ เอาละระบบต่อมานะครับผมต่อกันเลยเนี่ยครับตรงสามขีดด้านขวาบนตรงนี้อันดับแรกครับผมเป็นในเรื่องของน่าจะเป็น status เนาะ ดูจากภาพนะภาพ ไม่ใช่ครับเป็นการแต่งตัวใหม่ครับผมแบบว่า โอ้ทรงผมเยอะเยอะขึ้นเลย นะครับก็ตอนสร้างตัวละครนะครับทรงผมก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับก็เข้ามาก็จะมีในเรื่องของการใช้เพชร ในการตกแต่งตัวละครเอางี้ดีกว่านะครับเนี่ยทรงผมเฟี้ยวฟ้าวเลยทีเดียวเชียวอ่ะโอเค ที่พิวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ระบบเสียงเปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้ไหมล่ะ โอเควันนี้ นะครับผม ประมาณนั้นแล้วกันอันนี้ อ่าอันนี้ไม่รู้ครับข้ามนะครับผมเข้าไม่ได้นะวันนี้เป็นการอัปเกรดแน่นอนนะครับผมซึ่งเดี๋ยวให้ดูทีนึงก็ตอนแรกก็สอนไปแล้ว มาครับอันนี้เป็นการอัพเลเวล นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมอันที่สองครับมาเข้ามาดูกันเพราะว่าเขาไม่ได้ ทำให้ดูนะครับผมเหมือนจะเป็นการอะไรอะ เอามาบวกกันเหรอ อ่าน่าจะเป็นการเลื่อนขั้นนะครับดูจากรูปแล้วนะต้องมีเลเวลสามสิบ และเป็น ยู อาร์ ด้วยไปเลย <laughs> เออนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนี่ตีบวกครับผมตีบวกนะมาลองกัน test กันดูอีกทีหนึ่ง ตีบวกครับผมอันนี้หินหนึ่งถึงสาม ใช่ไหม อ่ะเป็นดูดิ หนึ่งถึงสาม โอ้โห แค่สองก็มีเปอร์เซ็นต์ลดแล้วล่ะครับ อ่ะไปอีกที มา หมวกสาม โอเคครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว อันเนี้ยผมว่ามันน่าจะเป็น หินบวกที่แบบดีกว่าอะไรเงี้ยเปอร์เซ็นต์มันจะน่าจะ ได้ดีกว่านะครับ เฮ้ยมันมีอะไร มันมีอะไร มีอะไรให้กูกด ไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้คือ กดไม่ได้นะครับน่าจะเป็นการแยก แยกเศษ อ่ะมา ออฟ ออปชั่นใช่ไหม นี่ วิธีใส่ก็กดใส่ไปเลย ไม่มีครับ <laughs> ไม่มีหินตามที่ที่กำหนดไว้ครับ ใส่ไม่ได้ นะครับ ต้องแบบต้องมีด้วย มีปะไม่มีเลย จบกัน มีไหม แขนใส่ไม่ได้ ชุดเกราะ นะครับ ก็ต้องไปดูหินที่ ใส่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็อ่านค่าพลังนี้นะ พลังโจมตีใช่ไหม แล้วก็น่าจะแม่นยำปะ แถวนี้ เอช พี นี่พลังโจมตี มั้งนะ โอเค เราๆนี้แล้วกันนะครับผม ไป ระบบอื่นต่อเลยนี่ skill ครับผม ก็เดี๋ยว มันสอนไปแล้วแหละตอนแรกเลยให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่มีการแยกสายด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับ เราใช้ ได้ปะ อ๋อ นี่ ต้องใช้ skill ตรงนี้ นะครับ สามารถเรียนได้ เขาเรียนสายไหนแล้วเรียนสายนั้นไม่ได้เอาไม่ใช่ครับ ยังไม่พอ แป๊บหนึ่ง นะครับผม โอเค ประมาณนี้ ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้เหรอ เฮ้ย เจ๋ง โอเค New Job ได้ครับผม นะ แต่ว่าต้องไปเล่นใหม่ ซึ่งเราอยากจะรู้เหมือนกัน ว่า New Job นี้ skill มันรวมกันได้ไหมนะครับ มาดู skill แป๊บหนึ่ง โอเค ไม่มีอะไรนะครับ ผมนึกว่าแบบออกแนวไอ้นี่ แบบว่าเปลี่ยนอาชีพปุ๊บแล้ว skill ของ skill อาชีพเดิมยังอยู่ เฮ้ยอันนี้มันจะ work มากเลยนะ จะเจ๋งมากเลยนะ ซึ่งมีหลายอาชีพนะครับ โอ้โห นั่นนี่เลย อะไรวะเนี่ย ดาบโล่นู่นนั่นนี่เพนนะฮะ โอเค ก็ต้องคาดว่าน่าจะต้องเก็บ job ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นสายเก็บ job นะครับผม อ่ะ เปลี่ยนแล้วสามารถเปลี่ยนกลับได้เลย นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม ส่วนด้านล่างก็จะเป็นการอ่า เอา skill ไปใส่ slot slot ของเราละ อ่ะ แบบนี้ อ้าว อันนั้นเป็น passive เหรอ อ่ะ ช่างมันนะครับ โอเคครับ ตามนี้นะฮะ ด้านล่างครับผม อันนี้ยังไม่เปิดนะ ไม่รู้ดูว่าอะไรได้เหมือนกันนะครับ อันนี้นั่นเป็น achievement นะครับผม อ่า โอเค พลังนู่นนั่นนี่ถึงก็ คาดว่าน่าจะมารับรางวัลนั่นแหละ นะครับ หรือมัน หรือเป็นระดับยศอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค อันนี้เป็นของคนอื่นแล้วแหละนะครับ ยศคนอื่นนะครับผม อ่ะ รูปมงกุฎครับ มงกุฎคืออะไร มงกุฎ อ่า เป็น จะเรียกว่าไง ระบบพัฒนาแล้วกันเนาะ ใช่ไหม พอถึงถึงถึงปุ๊บเราก็กดพัฒนา อาจจะได้รางวัลหรือ status อะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวลองรับดู รับจนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นิดเดียว เออนะ rank up แน่มีระบบ rank ครับเพิ่มพวก status ถาวร นะครับรับ item ด้วยโอเคประมาณนี้ ต่อมาครับผมมันคืออันนี้น่าจะเป็น quest แหละดูแล้วนะครับผม อ่ะระบบ quest นะครับไม่มีอะไรมากรายวันราย อาทิตย์ ไม่มีรายเดือนไหมนะครับผมก็ทำรับรางวัลนะครับอย่าลืมกันด้วยนะครับผมต่อมาอันนี้คือชุดเกราะหรืออะไรวะ <coughs> อะไรอ่ะ มันคืออะไร อยากรู้คืออะไรระบบจ้างจ้าง เอ ไอ ป่ะ เออนี่กดแม่มเลย เราไม่รู้ครับผมคืออะไร เราจ้างไว้ก่อน ผมว่าใช่ว่ะ แป๊บนึงนะ มันได้สามคนไงอยู่ที่ที่หนึ่งพอดี อ่ะทีนี้ <coughs> เก็ตเลยโอเค ว่างั้น อ่ามีมาเรื่อยๆครับผมเหมือนกับว่ารอ search มาเรื่อยๆ อยากเช่าใครใช่ไหม อ่ามี status ดูได้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผม อ่าไปลอง ไปลองต่อสู้แป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับผม จำชื่อไว้ก่อน ไอ้ตัวเนี้ย <laughs> จำได้คนเดียว
そうなの。
มาแล้วครับเนี่ยครับผม ตัวละครที่เหมือนเช่ามาเมื่อกี้นะครับเนี่ยก็มาเหมือนเหมือนเรามาช่วยสู้นั่นแหละเออเราก็เลือกเอาว่า เออคือเราสามารถเลือกได้นะครับ <laughs> ก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเป็นในเนื้อเรื่องก็จะใช้ตัวละครตามนั้นเออนะครับอะไรประมาณนี้นะ โอเคครับผมไปเดี๋ยวดูคนอื่นกันต่อครับผม อ่านี่นะสามคนนี้นะที่เรา เช่ามามันมีเวลาได้มั้งเนี่ยเวลาหมดนะครับก็ต้องเช่าต่ออะไรประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้น่าจะเป็นระบบอ่าเกี่ยวกับระบบอันดับนะครับ ใช่ไหม ใช่ตามนั้นเลยตามท้องเรื่อง แล้วก็อันนี้คือจับมือน่าจะเป็นเพื่อนเนาะ ใช่ไหม ดูก่อน อ่ะก็คงประมาณนั้นนี่กดให้หมดนะครับผม มั่วๆกันดูแล้วกันนะอันนี้เป็น แชทไม่น่ามีอะไรมากนะครับแล้วก็ มีเรื่องของระบบอื่นๆก็ไปลองดูอ่านดูสมุดก่อนแล้วกัน อืม ก็ไม่มีอะไรนะครับผมอ่ะมาดู setting เกมนี้กันบ้างนะครับว่า มันมันจะอะไรอะไรลงบ้างอันนั้นน่าจะเป็นเสียงนะครับไม่มีอะไรมากนะนี่ก็ อ๋อมีเสียงตรงนี้นี่หว่า นี่คงเป็นกราฟิก ปุ๊บปุ๊บปั๊บ นะครับก็ไปลองปรับกันดู นะครับผม โอเคก็ไม่น่ามีอะไรละ นะฮะหลักๆก็จะประมาณ นี้นะครับ โอเคครับผมยังไงก็ อืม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  ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับกับเกมนี้นะฮะก็ เกมญี่ปุ่นก็น่าจะมี transfer data เหมือนกันนะ คาดว่าคาดว่านะครับเดี๋ยวไปดูก่อน อันนี้ละมั้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับก็ไปลองกันดูนะครับส่วนใหญ่เกมญี่ปุ่นก็จะประมาณนี้ นะครับเหมือนย้ายคงย้ายเครื่องนั่นแหละเออนะครับผม อ่ะฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับผมไปละ